วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ของการเข้าพรรษาที่เราได้อธิษฐานเข้าพรรษา หรือเราได้ตั้งจิตเจตนา ที่จะประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตลอด ในการเข้าพรรษาของพวกเรา ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่สุดของพวกเราแล้ว ที่ว่าการเข้าพรรษามาจนถึงวัน สุดท้ายของวันเข้าพรรษาซึ่งวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันออกพรรษาแล้ว ซึ่งเราก็สามารถดำเนินชีวิตของเรามาได้อย่างราบรื่น ไม่มีอุปสรรคอะไรต่ออะไรมาขัดขวางให้พวกเราต้องเกิดเป็นความล้มเหลว ขึ้นมาในเจตนาของพวกเราเอง ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเราที่สุดแล้ว ที่พวกเราสามารถ รักษา มาได้ตลอดรอดฝั่ง รักษาชีวิตรักษาสุขภาพของตนเอง รักษาศรัทธาของตนเองมาได้จนกระทั่งถึงวันออกพรรษา แต่ออกพรรษาพวกเราก็อย่าไปปล่อยปละละเลย ในหน้าที่ในการประพฤติปฏิบัติในการกระทำคุณงามความดี เพราะว่าเข้าพรรษาหรือนอกพรรษาจริงๆแล้วมันก็ไอ้มืดกับสว่างอันเดียวกันนั่นแหละ เพียงแค่เราสมมุติขึ้นมา ให้มีความหมายให้มีคุณค่าขึ้นมาต่อวันเวลาที่พวกเราจะใช้มาให้เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเมื่อตลอดพรรษาเราก็รักษามาได้แล้วในคุณงามความดีทั้งหลายพอออกพรรษาเราก็ต้องตั้งจิตเจตนา ที่เราจะรักษาคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านั้นต่อไป เพราะชีวิต ของพวกเรานั้น จะมีคุณค่าต่อพื้นแผ่นดินในการเกิดของพวกเราขึ้นมาก็เพราะคุณงามความดี ที่พวกเรากระทำนั่นเอง แต่ถ้าพวกเราไม่ใส่ใจในการกระทำคุณงามความดีแล้ว กับเอ็นเอียงไปในทางความชั่วแล้วเราก็เป็นที่รังเกียจ ที่รังเกียจของสังคมทั่วไป หรือแม้กระทั่งแผ่นดินยังไม่อยากรองรับ บุคคลประเภทนั้นเลย เราก็คิดพิจารณาดูที่ว่า ในสมัยพุทธกาลที่พระเทวทัตจนกระทั่งแผ่นดินรับน้ำหนักของความบาปนั้นไม่ได้ต้องแยกต้องสูบลงไป จมลงไปในแผ่นดินนั่นแหละที่ว่าแผ่นดินสูบลงไป นี่แหละเพราะฉะนั้น ความไม่ดีหรือความเลวแม้กระทั่งแผ่นดินเขาก็ยังไม่ยินดีไม่ยอมรับ แล้วจะนับภาษาอะไรกับมนุษย์เทวดาทั้งหลายเรา เพราะฉะนั้นคุณงามความดีทั้งหลายนั่นแหละเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องพากันประพฤติปฏิบัติ ทั้งในพรรษาทั้งนอกพรรษา และในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันออกพรรษา พระสงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์ก็จะได้บิณฑบาตในวัด เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้คณะศรัทธาญาติโยม ทั้งใกล้และทั้งไกลได้มีโอกาสเข้ามา ทำบุญมาใส่บาตรมา <coughs> มาหาข้ออัดข้อธรรมกัน เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ การใส่บาตรก็จะใส่บาตรในบริเวณวัดเราดังที่เคยปฏิบัติมา ส่วนโรงทาน ท่านที่พร้อมที่ มีน้ำจิตน้ำใจที่จะมาออกโรงทาน ที่จะมาแบ่งปันกันไปสำหรับผู้ที่เข้ามาแสวงหาบุญ ได้อยู่ได้กินไม่อดไม่อยาก ก็เปิดโอกาสตอนนี้เต็นท์ทุกอย่างก็พร้อมเพียงกันแล้ว เพียงแต่ให้ท่านผู้ที่จะมาออกโรงทานเข้า มาใช้สถานที่เท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีความพร้อมที่จะออกโรงทาน เราก็ต้องเปิดใจไว้ ว่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเอาเข้ามานั้น เราก็เอาเข้ามาเลี้ยงเขาเพราะฉะนั้นคนที่ออกโรงทานก็ต้องเปิดใจให้กว้างขวางไว้ ว่าสิ่งที่เราเอาออกมานั้นเราจะให้ทานเราจะเลี้ยงผู้คนที่เขาเข้ามารับทานของพวกเรา เขาจะรับมากรับน้อยก็ตามแต่เขาเถอะตามแต่ความสะดวกของเขา เขารับมากเขาอาจจะไปแบ่งปันให้ พ่อแม่พี่น้องเขาที่อยู่ในบ้านในเรือนไม่สามารถมาได้เขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจจะพิกลพิการหรือเด็กน้อยไม่สะดวกที่จะมาเขาก็รับไปเผื่อแผ่แบ่งปัน อันนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาต่อเขา เพราะฉะนั้น ไม่ว่าท่านใดจะมารับมากหรือรับน้อยท่านผู้ที่ออกโรงทานก็ต้องเปิดใจให้กว้างไว้เปิดใจให้ใหญ่ไว้ เพราะเวลา เราได้เรายังอยากได้มากๆเลย เวลา เราให้เราก็ควรที่จะคิดอยากจะให้มากๆไว้ อันนี้มันจะเป็นความจึงเป็นธรรมขึ้นมา เพราะฉะนั้น การเข้าพรรษาการออกพรรษาก็ให้พวกเราพากันหนักแน่นมั่นคง ในคุณงามความดีแล้วก็ การโดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจของเราเองเรียกว่าการภาวนา เราจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนการเวลาใดก็ตามเถอะให้มีการภาวนาแนบสนิท ไปกับจิตใจของเราตลอดด้วยความมีสติที่จะกำกับควบคุมจิตของเราเอง ให้อยู่กับธรรมที่เรายกขึ้นมาเป็นบทธรรมกำกับจิตไว้ไม่ว่าเราจะยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธก็ตามหรือเราจะยกเอาอานาปานสติการกำหนดลมหายใจเข้าออกก็ตาม เพียงแค่ให้เรามีสติ กำกับจิตให้อยู่กับปัจจุบันอยู่กับพุทโธพุทโธเท่านั้น ถ้าท่านใดสามารถรักษาจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ได้อย่างต่อเนื่องไม่ปล่อยปละละเลยให้เป็นเพ่นพ่านออกไปสู่อดีตอนาคต ไปหล่อแหละโลเลเหลวไหล อยู่กับเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่ออะไรต่างๆนานานั้น ซึ่งเราเคยปล่อยปละละเลยอย่างนั้นมามากมายไก่กองแล้วถ้าพวกเราสามารถรักษาจิตของเราเองให้อยู่กับปัจจุบัน ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วนั่นแหละเราจะพบเราจะสัมผัสกับความอัศจรรย์ของจิตได้อย่างแน่นอน ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะอัศจรรย์ยิ่งกว่าจิต ที่มีความสงบได้ เพราะจิตจะสงบได้ต้องอยู่กับปัจจุบันไม่แส่สายออกไปสู่อดีตอนาคต เมื่ออยู่กับปัจจุบันได้อย่างต่อเนื่องแล้วจิตนั้นก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป ถึงที่สุดก็จะรวมตัวเข้าสู่ความสงบนั่นแหละเราจะเห็นความอัศจรรย์ของจิตได้อย่างแท้จริงว่านัตถิสันติพลังสุขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี ความสุขอื่นกับความสุขที่พวกเราได้สัมผัสสัมพันธ์มาทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตเป็นผู้รับทราบในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มาตั้งแต่วันเราเกิดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าปรารถนาน่าชอบใจ เป็นสุข จะดีเราจะสัมผัสมามากน้อยขนาดไหนก็ตาม ความสุขทั้งหลายเหล่านั้นจะมาเปรียบเทียบกับความสงบไม่ได้เลย เพราะ มันแตกต่างกันมากมายไก่กองความสุขที่เกิดขึ้นมาจากความสงบเป็นความสุขที่เยือกเย็นที่ผ่องใส ที่ชุ่มชื้นแต่ความสุข ที่ได้มาจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เป็นความสุขที่พวกเราจะต้อง ดิ้นรนที่เยอะที่ยานแล้วก็สงวนรักษาหวงแหนกังวลวิตกกังวล ความวิตกความกังวล ความหวงแหนความห่วงความอาลัยสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นทุกข์เท่านั้น แล้วก็เชื่อแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นความสุขเหล่านั้น มันก็เป็นอนิจจังคือมันไม่เที่ยงมันมีเกิดแล้วก็มีดับ เมื่อมันเกิดเราก็มีแต่ความวิตกกังวลต้องการให้อยู่กับเราตลอดไป แต่เขาก็อยู่ไม่ได้เขาต้องอยู่ในหลักของอนิจจังคือไม่เที่ยงมีความแปรเปลี่ยนไปมีความดับสิ้นไป เราก็มีทุกข์เพราะความพลัดพรากเพราะความเสื่อมเสีย ไปซึ่งความสุขทั้งหลายเหล่านั้นที่เราปรารถนาเราต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจะมีคุณค่ามาประดุจดังความสุขแบบนี้ไม่มีเลยนี่แหละเมื่อเราจิตเราสัมผัสกับธรรมแล้ว เราจะมีฉันทะความพอใจที่จะขวนขวายแสวงหาธรรมะยิ่งยิ่งขึ้นไปคือความสงบก็จะหนักแน่นมั่นคงขึ้นไป จนกระทั่งออกทางด้านปัญญา คือการคิดอ่านไต่ตองแยกแยะพิจารณาเห็นตามสภาพความเป็นจริงของขันธ์ทั้งหลาย ซึ่งเราอยู่กับเขาแต่เราก็ไม่เคยอ่านไม่เคยศึกษาไม่เคยรู้เรื่องราวของเขา ถ้าเรามาพิจารณาจนรู้เรื่องราวของเขาเราอยู่กับเขา จะไม่มีพิษไม่มีโทษมีภัยต่อกันเลยเพราะอยู่กับความจริงล้วนๆไม่มีอะไรมาปีนเกลียวซึ่งกันและกันและจะมีพิษมีโทษมีภัยได้อย่างไรมันไม่ได้มันได้แต่คุณได้แต่ประโยชน์เท่านั้นนี่แหละเกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติของพวกเราด้วยกันทั้งนั้นแหละ จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นหนักแน่นมั่นคง ในการประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเข้าพรรษาหรือออกพรรษาก็ตาม แล้วออกพรรษาอีกคราวเดียว อีกไม่นาน <coughs> ออกพรรษาในวันพรุ่งนี้วันที่10พอวันที่15ก็เป็นกฐินสามัคคีวัดป่าบ้านตาดเราแล้ว เห็นไหมแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเราก็จะเตรียมพร้อมไว้ต้อนรับกฐินหรือมาร่วมกฐินในวัดป่าบ้านตาดของเราสืบต่อไป เพราะ <coughs> ปีหนึ่งเราสามารถ ได้ทำกฐินได้ก็เพียงแค่เดือนเดียวหรือวัดหนึ่งทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เราไม่สามารถที่จะ ทำได้หลายๆครั้งในปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสเราสามารถรักษาชีวิตรักษาสุขภาพร่างกายของเรารักษาทรัพย์ของเรามาได้ถึงวันสำคัญในวันอย่างนี้เรามีโอกาสแล้ว เราก็ขวนขวายที่แสวงหาที่จะ ทำ ในบุญกฐินของเราสืบต่อไป อันนี้ก็เป็นการสั่งสมบุญไว้ซึ่งเป็นมงคลในสูงสุดดังที่ ในมงคลสูตร38ประการท่านได้กล่าวไว้ว่าบุพเบกตะบุญญาตาเอตมังคนุปตมัง การได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลอันสูงสุดเพราะนั้นเมื่อพวกเราท่านทั้งหลายมีโอกาสได้สั่งสมบุญไว้เราก็ไม่นอนใจเราก็รีบเร่งสั่งสมบุญไว้ บุญนั้นแหละจะเป็นที่พึ่งของพวกเราได้อย่างแท้จริงบุญนั้นจะเป็นที่พึ่งของเราได้ทั้งในปัจจุบันและทั้งในอนาคต บุญนั้นจะเป็นที่พึ่งของเราในทั้งในภพนี้ชาตินี้ไปถึงภพหน้าชาติหน้าตลอดไปอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราท่านทั้งหลายเป็นบุคคลผู้หนักแน่นมั่นคงในการแสวงหาบุญแล้ว เราก็มีความมั่นใจว่าชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ชันตุสัมภโล โค วินัยสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ทิ คายโยโก อภิวาทนาเส ริสานิจังวุธา โดยใจตารอยธรรม วายทานติ โยวานโน สุขัง ภาลัง อายุโดภรโดทีโรยวันนะโดปฏิภาณโดย โส คาสาดาตเบทาเวโสคาโสอธิคจติ อายุกตวังพรังวันนังโสขัจจปฏิภาณโด ดีขายโยญาสวาโหติยะทายะโตปปจติติภวตุสาปมังกะรังราคะตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคะตุสาปเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคะตุสาปเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนัสทาโสติภาวะตุเต ไปทานข้าวเด้อจัดอาหารทานกันเด้อทานอาหารซะก่อน